สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ รู้จริงรู้ลึกคดีปกครอง โดยสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา ที่จะนำสาระความรู้เกี่ยวกับคดีปกครองที่น่าสนใจ มาฝากคุณผู้ชมผู้ฟังเช่นเคยค่ะ พบกันทางระบบออนไลน์ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนนะคะ ดิฉันสุกัญญาศรีหามงคลผู้ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณวิจิตรางามสุข ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครอง มาเป็นวิทยากรค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ ท่านวิทยากรจะมาบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อ ความรับผิดทางละเมิด กรณีเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐก่อให้เกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐแห่งอื่นค่ะ เรียนเชิญท่านวิทยากรค่ะ
ขอบคุณท่านพิธีกรนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาการบรรยายขออนุญาตถอดแมสก่อนนะคะเพื่อความสะดวกในการบรรยายนะคะ หัวข้อที่น้องพิธีกรนำเสนอไปแล้วก็คือว่าเป็น เรื่องเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่หน่วยงานอื่นแต่ว่าไปก่อให้เกิดความเสียหายกับหน่วยงานของรัฐแห่งอื่น นะคะในกรณีเช่นนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยพบเท่าไหร่นักเพราะว่าผลของการกระทำละเมิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐอ่ะมักจะเกิดกับหน่วยงานที่ตนปฏิบัติราชการอยู่ประจำหรือเป็นหน่วยงานที่ตนสังกัดอยู่นะคะแต่อย่างไรก็ตามกรณีดังกล่าวเกิดขึ้นได้อาจจะเป็นกรณีที่ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะทำงานคณะกรรมการหรือปฏิบัติหน้าที่อย่างอื่นนะคะอย่างเช่นคดีนี้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อเท็จจริงในคดีนี้ก็คือว่าตัวผู้ฟ้องคดีเนี่ยดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอนะคะสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยแต่ได้รับแต่งตั้งให้ไปรักษาราชการในตำแหน่งปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งหนึ่งนะคะตามมติของคณะกรรมการ ประจำจังหวัด คราวนี้ข้อเท็จจริงปรากฏต่อไปว่าในการปฏิบัติหน้าที่ของปลัดอำเภอท่านดังกล่าวนี้นะคะ ผลการสืบสวนของคณะกรรมการ ของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยพบว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ท่านปลัดอำเภอเนี่ยไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มีปัญหาเรื่องการปลอมแปลงข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีนะคะแล้วก็มีการทุจริตในการเบิกจ่ายงบประมาณในปีงบประมาณหลายปีงบประมาณในช่วงที่ท่านปลัดอำเภอเนี้ยไปปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนอยู่นะคะ แล้วอย่างนี้จะมีวิธีปฏิบัติเพื่อให้ มีการรับผิดต่อความเสียหายอย่างไรนะคะจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดในคดีหมายเลขแดงที่อสามศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสองนี้นะคะ ศาลปกครองสูงสุดของเราเนี่ยได้วางหลักคำวินิจฉัยที่น่าสนใจมากนะคะ เนื่องจากว่าตัวของท่านปลัดอำเภอเนี่ย ส่วนราชการที่ท่านสังกัดก็คือกรมการปกครองแต่ได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติราชการในฐานะ รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะไม่ว่าจะเป็นความเสียหายที่เกิดจากการปลอมแปลงข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีหรือการเบิกจ่ายงบประมาณที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบนั้นน่ะเกิดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งนั้นหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนั้นนะคะ ในกรณีเราจะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ต่างสังกัดแล้วไปก่อให้เกิดความเสียหายกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งไม่ได้หน่วยงานที่ตนเองเป็นต้นสังกัดอยู่นะคะพูดตรงๆแบบนั้น ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะมีการกำหนดหลักปฏิบัติในเรื่องนี้ไว้ชัดเจนในระเบียบข้อที่สิบนะคะว่า เมื่อเกิดลักษณะเช่นว่านี้ดังที่กล่าวไปแล้วก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐแห่งหนึ่งไปก่อความเสียหายในการปฏิบัติหน้าที่ราชการกับหน่วยงานของรัฐอีกแห่งหนึ่งเนี่ย ระเบียบกำหนดหลักการเอาไว้ว่าให้หัวหน้าหน่วยงานที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับ ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายนั้นน่ะร่วมกันพิจารณานะคะร่วมกัน ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ สอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด แต่เดิมหลักการของพรบความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ย หัวหน้าหน่วยงานของรัฐ ที่ได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติราชการแล้วก่อให้เกิดความละเมิดเนี่ยถ้าถ้าเราเคยฟังบรรยายของศาลปกครองที่ผ่านมาเนี่ยหัวหน้าหน่วยงานของรัฐแห่งนั้นจะเป็นผู้มีอำนาจเต็มนะคะในการออกคำสั่งให้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดรวมตลอดถึงในการออกคำสั่งให้มีผู้รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยนะคะ แต่ในกรณีนี้มันพิเศษแตกต่างกันอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วก็คือเขาไม่ได้สังกัดหน่วยงานที่เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นกฎหมายและระเบียบก็เลยกำหนดว่าคุณจะต้องให้หัวหน้าหน่วยงานที่เสียหายกับผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะร่วมกันใช้อำนาจร่วมกันแต่ในรูปแบบของคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเนี่ยจะใช้หัวนะคะคือที่เราติดกันก็คือว่าจะใช้คำสั่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือของกรมการปกครองก็ได้ จะใช้ของหน่วยงานไหนก็ได้แต่ว่าในคำสั่งนั้นจะต้องเป็นการลงนามด้วยกันร่วมกันของผู้บังคับบัญชาทั้งสองคนนี้นะคะ และหลังจากที่มีการตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดโดยการลงนามร่วมกันแล้วเมื่อพิจารณา สอบข้อเท็จจริงและรับฟังพยานหลักฐานคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงจะต้องเสนอความเห็นต่อผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่านนี้แล้วก็สองท่านนี้จะต้องพิจารณาวินิจฉัยสั่งการร่วมกันด้วยนะคะ และต่อมาอีกลำดับต่อไปเมื่อรู้แล้วว่าเจ้าหน้าที่คนใดจะต้องรับผิด ต่อหน่วยงานของรัฐเป็นจำนวนเท่าไรแล้วเนี่ย เมื่อจะออกคำสั่งให้เขาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนคืนให้แก่ทางราชการเนี่ย ผู้บังคับบัญชาทั้งสองคนดังที่กล่าวไปแล้วนั้นก็จะต้องร่วมกันพิจารณาออกคำสั่งด้วย เห็นไหมคะว่าการ จะดำเนินการเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ในกรณีนี้มีความพิเศษข้อเท็จจริงในคดีนี้ปรากฏว่านะคะ น่าจะเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยที่ไม่ได้อ้างอิงหลักเกณฑ์ของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีข้อสิบที่ได้กล่าวไปแล้ว โดยหัวหน้าหน่วยงานก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลที่เกิดความเสียหายนั้นเป็นผู้ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิด เป็นผู้วินิจฉัยสั่งการและเป็นผู้ออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนโดยเฉพาะคำสั่งที่ออกให้ ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็นปลัดอำเภอในกรณีนี้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนี้ก็เป็นการออกคำสั่งโดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเพียงท่านเดียวนะคะ เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏข้อเท็จจริงที่ปรากฏในสำนวนคดีเนี่ยปรากฏเช่นนี้แล้วนะคะแม้ผู้ฟ้องคดีจะไม่ได้ยกขึ้นเป็นข้อต่อสู้เพื่อที่จะเป็นเหตุในการเพิกถอนคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีนี้ก็ตาม แต่ท่าน องค์คณะของตุลาการศาลปกครองสูงสุดได้พิจารณาแล้วเห็นว่าปัญหาเกี่ยวกับอำนาจในการออกคำสั่งทางปกครองในกรณีนี้เป็นปัญหาอันเกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยของประชาชนศาลปกครองสูงสุดสามารถยกขึ้นพิจารณาแล้ววินิจฉัยได้เองแม้คู่นี้ไม่มีผู้ใดยกขึ้นกล่าวอ้างนะคะอันนี้ตามระเบียบข้อเก้าสิบสองแห่งระเบียบวิธีพิจารณาคดีปกครองนะคะ เพราะฉะนั้น คำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดในคดีนี้จึงวินิจฉัยว่าคำสั่งที่ให้ปลัดอำเภอท่านนี้รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่องค์การบริหารส่วนตำบลที่ตนไปรักษาราชการแทนนั้นเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ จึงพิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งทางปกครองดังกล่าวค่ะท่านพิธีกรมีอะไรจะสอบถามไหมคะ
ค่ะท่านวิทยากรคะหากคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดได้สอบข้อเท็จจริงเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ผู้ที่ได้รับพิจารณาแต่งตั้งร่วมกันเนี่ยค่ะมีความเห็นไม่ตรงกันหรือแตกต่างกันจะทำยังไงคะ
อ๋อในกรณีนี้นะคะมันเกิดขึ้นได้ค่ะเพราะว่าความเห็นของผู้บัญชาแต่ละคนเนี่ยอาจจะเห็นไม่ตรงกันก็ได้ซึ่งที่ไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันในเรื่องของจำนวนความเสียหายหรือตัวเจ้าหน้าที่ผู้ที่จะต้องรับผิดก็ได้อาจจะเห็นไม่เหมือนกันก็ได้อาจจะเห็นว่าไม่ต้องรับผิดเลยหรือรับผิดในสัดส่วนเท่าไหร่นะคะหลังจากที่คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเนี่ยเสนอสำนวนการสอบสวนมาแล้วเนี่ยโดยระเบียบแล้วเขากำหนดให้สองคนนี้คณะตัวผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นต้นสังกัดของผู้กระทำละเมิดกับหน่วยงานผู้เสียหายเนี่ยต้องมาพิจารณาร่วมกันค่ะตามระเบียบแล้วเขาบอกว่าให้คณะกรรมการทั้งสองท่านนี้ผู้มีอำนาจแต่งตั้งทั้งสองท่านพิจารณาผลการสอบข้อเท็จจริงร่วมกันแล้วก็มีความเห็นไป ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนกันก็ได้เห็นอย่างไรก็เห็นไปเห็นไปด้วยกันเขียนควบคู่กันเสนอไปเพื่อส่งสำนวนการสอบสวนไปที่กระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาต่อไป หลังจากที่กระทรวงการคลังพิจารณา เห็นสมควรอย่างไรแล้วก็จะสั่งการลงมาแล้วก็จะเป็น step ต่อไปที่หน่วยงานก็จะออกคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนตามที่พี่พูดไว้เบื้องต้นนั่นนะคะ
ค่ะ
ความคำตอบก็คือเขียนยังไงก็ได้เขียนไปด้วยกันต่างคนต่างเขียนไปแล้วก็เสนอไปพร้อมกัน
ค่ะ
ค่ะ มีคำถามอื่นอีกไหมคะ
ค่ะ จะขอให้ท่านวิทยากรช่วยสรุปสาระสำคัญของอความรับผิดทางละเมิดกรณีนี้เลยค่ะ
ค่ะ กรณีตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดในที่นำมาเสนอนี้นะคะ อ สามศูนย์หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยสามารถสรุปสาระสำคัญได้ดังต่อไปนี้คือในกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐแห่งหนึ่งไปก่อให้เกิดความเสียหายหรือไปปฏิบัติราชการแล้วก่อให้เกิดความรับผิดทางละเมิดเกิดความเสียหายต่อหน่วยงานของรัฐอีกแห่งหนึ่งซึ่งตนไม่ได้สังกัดเนี่ยนะคะตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยหลักเกณฑ์ปฏิบัติเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เนี่ยเขากำหนดว่าผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ผู้กระทำละเมิดผู้นั้นกับหัวหน้าหน่วยงานของรัฐที่เป็นผู้เสียหายจากการกระทำละเมิดนั้นต้องมาพิจารณา ร่วมกันตั้งแต่ในขั้นตอนของการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดอ่ะ step ที่หนึ่ง step ที่สองก็คือเมื่อคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดทางละเมิดเสนอความเห็นอะไรมาแล้วนะคะ ท่านผู้บัญชาทั้งสองท่านเนี้ยก็จะต้องมาวินิจฉัยสั่งการร่วมกันก่อนที่จะนำเสนอสำนวนการสอบข้อเท็จจริงความผิดทางละเมิดต่อไปยังกระทรวงการคลังนะคะและ step ที่สามหลังจากที่กระทรวงการคลังมีความเห็นส่งสำนวนกลับคืนมาแล้วในขั้นตอนของการออกคำสั่งให้เจ้าหน้าที่รับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนคืนให้แก่ทางราชการในกรณีที่ตนกระทำละเมิดนั้นผู้บังคับบัญชาทั้งสองท่านดังที่กล่าวไปแล้วนะจะต้องมาพิจารณาออกคำสั่งลงนามออกคำสั่งร่วมกันอีกครั้งหนึ่งถึงจะถือว่าเป็นคำสั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนที่ออกโดยเจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตามกฎหมายและเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายในส่วนของอำนาจนะคะค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ คุณวิจิตรางามสุข ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการคดีปกครองที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ
ยินดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และขอขอบคุณคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมาด้วยดีมาโดยตลอดนะคะ หากต้องการติดตามรายการรู้จริงรู้ลึกคดีปกครองย้อนหลัง สามารถรับชมได้ผ่านช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ Podcast หรือ YouTube ในชื่อสำนักงานศาลปกครองนครราชสีมา และกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันศุกร์ที่สองของเดือนนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุ่งมั่นราชการด้วยความภักดี เพราะเรานี้ศาลปกครองของปวงชน จะฝ่าฟันสู้เพื่อความ ยุติธรรม ยุติธรรม